สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตปลาหางนกยูงนะครับ ตอนนี้เขาออกลูกเต็มอ่างแล้วทุกคนเห็นลูกเขาไหม เต็มเลย วันนี้ผมก็จะมาเติมน้ำนะครับ เพราะน้ำเขาลดไปมากแล้วนะ ผมก็จะเสียบ ได้ไหมวะ ได้ละนะครับ แล้วเราก็เปิดน้ำก็เติมลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้องปลาจะเป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้องปลาจะเป็นไรมาก น้องไม่เป็นไรหรอก น้องก็แค่แบบมึนๆ ก็แค่นั้นนะทุกคน พอแล้วแหละ เราก็จะมานั่งดูนะ เนี่ยเห็นลูกเขาไหม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ผมซูมให้ดู เดี๋ยว นั่นๆ เห็นไหม นั่นๆๆๆ นี่นี่นี่ เห็นไหมทุกคน กล้องมันมัวจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม นะ ทำไมกล้องมันเบลอจังวะ โอเค เห็นลูกเขาไหมนั่นน่ะ ตัวเล็กๆ เนี่ย ขอบๆเนี่ย เห็นไหม ส่วนพวกตัวใหญ่ก็จะไปอยู่ข้างล่างนะ ลูกเขาเต็มอ่างเลยอะแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ เหรียญสตางค์มาแต่ไหนวะ เหรียญสตางค์ ขอให้ปลาร่ำรวยนะ เหรียญสตางค์ลงไปในอ่างแล้ว นี่ ผมก็จะไป วันนี้ผมก็จะมาแบบเพิ่มหินให้น้องนะ เราก็จะมาตรงนี้ มานะครับ ดูหินเต็มนะครับ เราก็จะไปใส่ให้น้องครับ หินเต็มนะครับ ตรงนี้หินเต็มนะครับ ตรงนี้หินเต็มนะครับ คนตายนะครับ มา แล้วก็นี่ฮะ หินโคตรขาวอ่ะ หินสีโคตรขาว หินอะไรวะทำไมมันขาวจัง หินแม่งโคตรขาว ผมจะใส่ไข่มุกลงไปดีไหมวะ เออใส่เลยแหละ ไข่มุกที่ผมว่าไม่ใช่ไข่มุกในหอยนะ ไข่มุกอันเนี้ย แต่ผมหาไอ้พวกหินก่อน นี่ อุ้ย หินแบน หินแบนมาก แบนมากเลย หินอะไรแบนๆขนาดนี้ หินนั่นน่ะทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ก็หิน มดเต็มเลยอะ แต่มดพวกนี้มันไม่กัดคนนะ แค่นี้แหละ เยอะละ ไข่มุกหล่น ไข่มุกหล่น ไข่มุกใส่ลงไป เอาหินใส่ลงไป โยนไปตรงนู้น หินแบน ใส่ลงไป โอ้โหทุกคน หินขาวเราไปละ ไป หินขาวๆงามๆของค่อย ก็อัปเดตแค่นี้นะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบาย